ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทรอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับประจำวันที่ 22 สิงหาไปจนถึงวันที่ 15 กันยานะครับนะดาวพระศุกร์ก็โยกย้ายอยู่ราวๆประมาณ 3 สัปดาห์กว่านะครับนะเดี๋ยวดูซิว่าดาวพระศุกร์เนี่ยให้คุณให้โทษยังไงกับชาวราศีพิจิกนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับนะเกี่ยวเรื่องของความรักอันนี้ถือว่าดีมากเหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวพระศุกร์เราจะเรียกว่าปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ยแปลว่ามาจากภพวินาศแปลว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันในมุมดีนะครับแต่ถ้ามุมไม่ดีแปลว่าความเสียหายอุปสรรคต่างๆนะครับรวมทั้งภัยพิบัติรวมทั้งสิ่งไม่คาดคิดสิ่งไม่ดีก็กักขังจ้องเจ้าอะไรเนี่ยออกได้หมดนะครับเอามุมดีก่อนนะดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับในราศีกรกฎเนี่ยเราถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกเราเรียกว่า ภพสุภะสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภะก็แสดงว่าชาวราศีพิจิกจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ที่หล่อมีเกณฑ์ที่จะได้ คู่ที่สวยนะครับแล้วก็ดูดีมีไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไปไหนมาไหนด้วยคงไปไหนไปด้วยก็จะมีความภาคภูมิใจนะครับแต่มันก็เป็นเหมือนกรรมสำหรับชาวราศีพิจิกเหมือนกันนะเพราะว่าอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนไม่ดีนะเรื่องของความรักในชาวราศีพิจิกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับเวลาดาวโคจรเข้ามาเนี่ยในมุมดีคือคุณจะได้คู่ที่ถูกอกถูกใจไปไหนก็จะมีคนแบบอิจฉาริษยานะครับว่าเราสวยว่าเราหล่อแฟนเรานะสวยเพราะเหตุผลก็เพราะว่าดาวจุลเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภาเนี่ยมันแปลว่าได้คู่ที่ถูกใจได้คู่ที่ดีได้คู่ที่ support นะครับและตำแหน่งดาวได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นโชคของราชานะดาวศุกร์เป็นดาวสวยดาวหล่อดาวดาราดาวนักร้องดาวนักแสดงดาวศิลปินนะดาวคนมีชื่อเสียงนี่คือดาวศุกร์นะครับก็คือพูดง่ายว่าเราอ่ะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจแบบสเปคหนุ่มในฝันนางในฝันองค์ชายองค์หญิงในลักษณะแบบในนิยายเลยนะแบบจะเจอสวยเลยล่ะนะครับนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับอย่างที่ผมบอกมีกรรมตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพระศุกร์เป็นการกินีจร นะครับเป็นการกินีจรนะการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดบัตรจุดเสียจะมาจากวินาศเนาะวินาศ ไปอยู่ในเรือนของสุภะและไปเชื่อมโยงกับคู่ครองดาวนี่นะมันแปลว่า มีเกณฑ์ที่จะมีโลกหลายใบนะครับโลกที่2โลกที่3นะครับมีเกณฑ์ที่เขาจะไม่ซื่อสัตย์มีเกณฑ์ที่เขาจะซุกกิ๊กซุกอะไรกันไว้นะครับทำให้เราระแวงถ้าเป็นกาลีนะตามภพเรือนเนี่ยวินาศไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับมีความเสียหายที่เกิดจากการปกปิดมีความเสียหายที่เกิดจากการทำผิดกฎระเบียบข้อบังคับ นะครับนอกใจมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะแบบว่า โดนเรื่องคดีความ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวเรื่องคู่สัญญานะแต่ว่ามันจะหนักจะน้อยจะเบาอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ย นะครับมันมีดาวอะไรมาสัมพันธ์นะถ้าดาวชี้เฉพาะเจาะไปเกี่ยวเรื่องนี้โดยตรงมันก็จะออกแนวประมาณนี้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ชี้เฉพาะออกไปในเรื่องนี้มันก็จะไปออกเรื่องอื่นแทนนะครับก็คือสรุปก็คือว่าถ้าดาวของคุณไม่ได้เป็นกาลีคุณจะได้คู่ที่ดีนะครับคนโสดมีเกณฑ์ได้คู่เจอคนถูกใจได้คู่บุพเพที่ชอบนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็มีเกณฑ์ที่จะถูก ความเสียหายถูกคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักรัก นู่นนี่นั่นรักสามเศร้าถูกฟ้องร้องถูกอะไรก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับ